กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่ากับช่องพ่อน้องนำโชคพี่น้อง หนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย หนาวมาแล้ว พอลมออกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย ออกพรรษาแล้ว มื้อนี้ก็ มื้ออื่นก็เป็นมื้อออกแล้วพี่น้องเอ้ย ออกพรรษาเนาะ แต่ว่าลมหนาวพี่น้องเอ้ย ข้าวก็บ่ได้เกี่ยว อันนี้ของน้องสาวพี่น้อง เฮือนที่เฮามาแอ้มให้เลยพี่น้องเอ้ย ลมหนาวนะอยู่ยากพี่น้อง ถ้าฮ้อนนะอยู่ไคแด่พี่น้องเอ้ย ไคแด่ ถ้ายามหนาวบ่มีหม่องสิอยู่ ลมมันสอดคู่หม่องเลย พ่อใหญ่ลาวนอนอยู่ลุ่มพี่น้อง พ่อใหญ่ลอยนะพี่น้อง เพิ่นอยู่ โอ้ เพิ่นอยู่เล้าพี่น้อง กลางเล้า ข้าวนี่ ฮวงใหญ่อีหลีข้าวนี่ สวย แต่หม่องเดียว แต่ใกล้นี่ก็ได้ 50-60 พุ้นน่ะ งามนี่ ข้าวนี่
โอ้ย มันสิตายเบิดแหละ ของแล้ว อันคอกขังมันก็เนิกว่าจะตายก็บ่แปลงเลย
บ่ อันนี้นั่นได้ 50-60 ไปได้ แต่มันสูงนี่
ได้นะ
หนานี่ข้าวนี่ หนาอีหลี
สูงเนาะ
อ๋อ โต ข้าวนี่โล
ทางลุ่มทันออกบ่
ออกแล้ว เขาก็สิเข้าเหมา
เด้ หุ่นเรื่อง
มันก็ต่อเนื่องแล้วเนี่ย อ้าว ยิ้ม
โชคลักเอาเข็มอยู่เฮือนบ่มีเข็ม
ไม่ พ่อใหญ่ยิ้มนะ โอ้ หยิบส่ง ว่าพ่อใหญ่แล้วหยิบส่งพี่น้อง หนาวแล้ว
เนาะ
บาดหนาว มาอยู่หม่องนี้แฮงหนาวแล้วเนี่ย มันเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น ลมออกแล้ว ลมออกแล้ว มื้ออื่นออกพรร
ยังส่งซื้อมาให้ใหม่แพงเลยสองโต
มื้ออื่นออกพรรษาได้ มื้ออื่นแม่นบ่ แล้วมื้อนี้ มื้อนี้บ่ออกพรรษา แล้วมื้ออื่น
ออกพรรษามื้อนี้ หากบ้านเฮานี่ใส่บาตรมื้ออื่น บ้านปวง บ้านบ่มียาพอ
มื้อนี้บ่ออกพรรษานะ มื้ออื่น มื้อนี้สิ
มื้อนี้หากใส่บาตรมื้ออื่น ใส่บาตรนำหลังหมู่ ตัวใหญ่โพดบ่จัก ใหญ่กะหันละนุ่งหั่นนะ คนตุ้ยก็ดอก
มันสิใหญ่หยัง พอดี มันสิใหญ่หยังเฮ้ย พอดี
โอ้
พอดี
อ๋อ มาส่งไป
เอ้า พอดีมันลงบนผู้โลดเนาะ
แล้วจังว่าก็พอดียาวเสียงหัวเข่าอยู่เด้ ได้อยู่ดอก ไผสิซื้อตัวน้อยไปแล้วนุ่งบ่ได้
มันคับเนาะ
ซื้อส่งมาให้สองโตเนาะ ไปเที่ยวเมื่อวานนี่
ได้แต่ส่งแล้ว บ่ได้หยัง
มาให้สองโต
โตละ 10
15,000 กีบ
ว่าโตละ 15,000 พี่น้อง สองโตนี่ก็ 30,000
สองโต 30,000 ป้าด แพงแท้เด้
แพงได้ 30,000 พี่น้อง
แพง แพง หลานชายวะ
มาโชคซื้อมาให้นะ หามซื้อมาให้ไผ
ให้พ่อใหญ่ เอาดู
มาไหม
ให้ใหญ่
โอ้ย โอ้ ເອົາເລີຍ
ຈູດໃກ້ປ້ານີ້ບໍ່ຊັ້ນນະ. ບອກວ່າຈູດຖິ້ມ
ລຸງແຮງຢ້ານນີ້. ດຽວພໍ່ໃຫຍ່ຊິຂ້າເພິ່ນ. ຈະເດີດໄປອີກຈັກໜ້ອຍ.
ເອົາ ເອົາ ໄປ
ໄປ
ເອົາ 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 ໄປພໍ່ໃຫຍ່ໄປ ສົ່ງນີ້ປ້າຊື້ມາໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ນີ້. ເຫ່ຍເລີຍນະ ເຫ່ຍເລີຍນະ.
ໂອ້ຍ ເຮັດດີໆຕິນະ ສົ່ງນະ ຊິລົງໄດ້.
ຈັບປະຕູຫາປ້າ ມຶງດູອັນຫຍິບນະ ຫຍິບສົ່ງຂາດ.
ຄືມີທັງເກີບທັງຫຍັງ ມັນເປັນຈັ່ງໃດນະ? ຄືອີຫຍັງເອົາໃສ່
ເອົາຫຍັງໃສ່ມົນໆນະ
ມັນເປັນຫຍັງ ຄືອີຫຍັງມັນມົນໆ?
ເອີ ໃສ່ໃຫ້ມັນເຄັ່ງໆ ນີ້ຕົງນີ້.
ອໍ ໂອ້ ແມ່ນໆ ເທັກນິກ ລະຈັບບໍ່ຖະໜັດ. ເອີ ເທັກນິກເພິ່ນ ຄືຫຍຸ້ມຂະໜາດນັ້ນບາດນີ້ ຫຍຸ້ມແນວໃດບາດນີ້? ອີຫຍັງ ມັນຄືຫຍັງ? ໝາກມີ້. ໂອ້ ມັນຊິເປັນບໍ່ນີ້?
ມັນຂາດນີ້ເປັນຫຍັງເດ້?
ຢ່າມາຈູດແຖວນີ້ໄດ໋ ລຸງຢ້ານ. ພຸ້ນ ໄປຈູດຢູ່ໄຮ່ນາພຸ້ນ ລຸງຈະບໍ່ຢ້ານ.
ເພິ່ນວ່ານີ້ຂາດກົ້ນຄືກັນ.
ໄປໄໝ ໄປໄໝ ໄປຢູ່ທາງໄປ ຢູ່ທາງທາງເດີ. ແນ່ ພໍ່ໄຟຟ້າແລ້ວ ແນ່ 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 ພໍ່ໄຟຟ້າ ພໍ່ອອກໜ້າຟ້າ. ໂອ້ຍ ຫຼານຊາຍ ແມ່ນ. ໂອ້ ພໍລົມອອກ ມັນອອກພັນສາແລ້ວມັນໜາວເດ້ເນາະ 11 ເດ້ ມັນໜາວເດ້ ໜາວ ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜາວແຮງອີ່ຫຼີ. ສັງເກດລົມພີ່ນ້ອງ ປາດ ບ່ອນຢູ່ກະຕາຍໂລດນີ້ ໜາວແຮງພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເດີ. ບ່ອນບ້ານເຮືອນເພິ່ນຢູ່ນີ້ກະ
ເລກ 10 ໂຕ
ເຮືອນເພິ່ນຢູ່ນີ້ກະ
ໂລ່ງ
ມັນໂລ່ງດີເດ້. ຄັນຍາມຮ້ອນນະແມ່ນ ຍາມໜາວຢູ່ບໍ່ໄດ້ ໜາວແຮງ. ໃຫຍ່ພໍດີ ພໍດີ.
ນີ້ໃຊ່ລູກ ຢ່າຂີ່ລົດອີກເລີຍ. ຍັງເວລາມາແລ້ວຄືຊິຂີ່ລົດພໍ່ໃຫຍ່ຄູບາດແທ້.
ລູກຊາຍຢາກຂີ່ແຕ່ຂອງພໍ່ໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ
ມັກບໍ່? ມັກຂີ່ບໍ່? ເອີ ນຸ່ນແໜ ຢູ່ແດ່.
ຕົກ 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 ຈັບຊະກ່ອນຕິ ຄົນໄທຈັບ.
ໂອ້ ອຳເຕື້ອ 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 ອຳເຕື້ອ. ບໍ່ ບໍ່ ຍັງທັນໄດ້ນຸ່ງຊ້ຳ.
ພໍ່ໃຫຍ່ລະເຊື່ອງໄວ້ລະ.
ໂອ້ຍ ພໍ່ໃຫຍ່ເຊື່ອງໄວ້ລະ. ໂອ້ ລາວບໍ່ທັນໄດ້ນຸ່ງ ບໍ່ຂາດດອກຊະລະ ບໍ່ຂາດດອກ ນີ້ຍັງບໍ່ໃສ່ຢູ່.
ຫຍິບຕົວມັນຂາດໃສ່ກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ມັນກ້າບໍ່?
ເຈົ້າຊິຕົກນະ.
ມັນຄາ ຍັງບໍ່ທັນໃສ່ເນາະ.
ຈັບດີໆ ຈັບດີໆ.
ໂອ້ ໜາວນີ້ ຢູ່ຈັ່ງໃດບາດແທ້ນີ້.
โอ้ ลมออกแล้ว หนาวอีหลี
ไปบุญบ่ได้หยัง ช่วงนี้ได้ส่งผู้เดียวนึงนะ
บ่ได้หยังดอก
ได้หยังทุกคน
ได้กินนิดๆ หน่อยๆ หนาวอีหลี ไปก็บ่มีเฮือซ้ำ ไปเมื่อวานก็บ่มีเฮือซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเฮือบุญบ่มี มื้อนี้เขาแข่งเฮือ ข้อยบ่ได้ไปแล้ว หลานชายก็โพด ใผโศกนะ สุดตะวานพุ สุดมื้อนี้ดอก โศกนะ สิไปไสนะ ไปอาบน้ำ คือสีคือกันเด้เสื้อนะ คือยังคือเก่า สีเสื้อนั่นก็คือกันเด้ บ่ คนละโตบ่ อ๋อ มีสองชุด โอ้ย โอ้ย ไปชม โอ้ ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนเอามาใส่นั่น
หมวกลาม
เออ หมวกไอ้ลามบ่นะ โอ้ ไป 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 พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ มึงก็พ่อใหญ่แล้วปลูกหมากพริกนี่ มึงก็นี่ แล้วปลูกเองได้นี่นะ เป็นเชยอีก งามเชยอีก พ่อใหญ่แล้วปลูกหมากพริกพี่น้อง แฟมาปลูกอันต้นไม้อันนี้นะ อันสีลายๆ เลยๆ มันคือหยัง มันคือหยัง พ่อใหญ่บ่จัก
เออ บ่ไปเด้อลูก เอาส่งพ่อใหญ่เลยนี่
พ่อใหญ่สิย่าง คันพ่อใหญ่ย่างเมือได้ก็ดีตั๊วเนาะ ผมว่าแฮงดีแล้ว
เอาลงมาให้แม่พาไปอยู่นี่
แฮงดี สาธุ แล้วก็ย่างได้นะ
ลุกมาไวๆ มึงแม่พ่อใหญ่นั่งหยิบส่งขาดอยู่นะ
หนาวนี่ โอ้ย เออ เว้านำพ่อใหญ่ เห็นเฮ็ดพ่อใหญ่เลย คา คา เอา คาแล้ว คาแล้ว นี่ นี่ คา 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 คาแล้ว โอ้ย
แน่นๆ แน่นๆคาแล้ว
โอ้ย
รถพ่อใหญ่
คาแล้ว คาแล้ว
แน่นๆ
หลานชาย ไปใช่แล้ว
ไปเรื่อยๆ ไผสิดู
โอ้ บ่มี
เฮ้ย ไปใส่
หยิบในใส่มันคือหยิบของเก่า
หยิบก้นมันเลย
ก้นบ่นั่นนะ อ๋อ มันขาดทั้งก้นแล้ว ตูดดุเนาะพี่น้อง ว่าเราเป็นย่างบ่ได้ เลยตูดไปตูดมามันก็ต้องขาดทั้งก้นคือว่าแล้ว
ตูน บอกแม่นี่
หึ
ตูนสุก
อ๋อ บอกแม่นะชื่อตูน
เออ ไป
ตูน ตูนสุก ปาดเข่านะเนาะ แต่เบิ่งเข่าพี่น้อง ปูสาดถ่าเลย ปูสาดถ่าแล้วเขา เขานะปูสาดถ่าแล้ว ยองอันนี้เหรอ ปาโต นี่ ไฮ่กะเต็กจักอีหยังยาบาดนี้ ไขว้กันอยู่ ไขว้กันอยู่ งามอีหลีข้าวนี่พี่น้อง เป็นโงนอยู่ แต่ว่าเม็ดมันห่างข้าวนี่ เม็ดมันห่าง แต่ก็งามคือกัน ไฮ่หนึ่งพี่น้อง งามอีหลีข้าวเขาเจ้านี่ ข้าวน้องสาวพี่น้อง ที่เฮามาดำซอยพี่น้อง ขึ้นมาบาดนี้สุก อีกสองสามมื้อเพิ่นก็เกี่ยว ฟังฝนเนาะพี่น้อง ฝนเข้ามาวันที่ 11 มื้อนี้ก็วันที่ 10 พี่น้อง ขึ้นมาเอาส้งมาให้พ่อใหญ่สองโต เฮาซื้อให้เพิ่นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ไปบุญช่วงเฮือก็ได้แต่ส้งละสองโต โตละ 15,000 กีบ โตละ 15,000 พี่น้อง สองโตก็ 30,000 ไปไส หำสิไปไสลูก จักหน่อยจั่งเมือ หนาวเลย จักหน่อยจั่งเมือเนาะ หนาวเลย งามอีหลีเด้อเฮ้ย โอ้ย เนาะ อยาก ว่าเกี่ยวเป็นตาม่วนเนาะ เข้าไปเนาะ เป็นตานักคึกๆ เว้ย ข้าวอันนี้รอปาด จะมันเป็นพันธุ์อีหยังพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ แต่เม็ดมันคือว่าเม็ดมันอยากห่างเนาะ ฮวงบ่อยากถี่เฮ้ย เวลาจุ่มเข้าไปนะ ข้าวมันทันได้สุกคักได้นี่เนาะ ยังอันนั้นมันนึง มันยังผสมอยู่ข้าวนี่ แต่ล้มแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวสูง
มาตอนนั้นก็ยังรอบแรกคือกัน
เนาะ โอ้ ข้าวอันเดียวกันกับข้าวแม่เฒ่านี่เนาะ ข้าวมันนี่นะ อันเดียวกันเลยข้าวนี่ อันเดียวกัน นั่นได้ใส่ เพิ่นใส่ข้าวกลาง เห็นบ่ งามอีหลี ระวังนะข้าวกลาง ระวังนะ เป็นโงนอยู่ข้าวกลางนะ ข้าวเฮาอยู่บ้าน ข้าวเฮาอยู่บ้านก็ทันได้เมือเบิ่งซะพี่น้อง ทั้งใส่สุกแล้วบ่เจ้า อ๋อ อีหยังคืองามแท้เนาะ บ่ได้ดำทีปีนี้เนาะ งามๆ จำสิเอาข้าวอันปีนี้ โอ้ย ป๊าดโธ่ ข้าวนี่เป็นโงนอยู่ แม่น ข้าวอีเตี้ย เดี๋ยวหาหยังก็บ่เห็นเลย เกี่ยวนี่ไปลาวๆ เลยเนาะ มันสิบ่ม่วน เฮาก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง